คุณเชื่อไหมมันมีธุรกิจที่คุณทำเองได้และไม่ต้องขายนะ จริงครับ คุณฟังไม่ผิดแน่ๆ มันมีธุรกิจที่ไม่ได้อยู่ในกระแสอะไรใด ๆ ทั้งนั้น ไม่ใช่การลงทุนแบบเอาเงินไปให้ใคร แล้วจะได้ผลตอบแทนสูงๆ โดยไร้เหตุผล ไม่ใช่การเทรดใด ๆ ที่มีการล่อลวงแอบแฝง แต่มันเป็นการทำธุรกิจที่คุณต้องลงแรง คุณถึงจะได้เงิน ฟังแล้วคุณว่ามันสมเหตุสมผลพอไหม คุณเสียเงินซื้อเครื่องจักร เราสอนทำจนเป็นนะครับ หากทำตลาดไม่ได้เนี่ย สามารถทำแล้วมาขายที่เราก่อนได้ แบบมีผลตอบแทนคงที่ชัดเจน 2% ต่อเดือนนะครับ ตกปีหนึ่งก็ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณจับทิศจับทางได้ มองตลาดออก คุณขายเองได้ คุณก็จะได้กำไรเยอะขึ้นนะครับ เราไม่ซีเรียสนะครับ เพราะสิ่งที่เราได้จากการสร้างผู้ประกอบการขึ้นมาก็คือ เราได้ขายวัตถุดิบ ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ระยะยาว จนกว่าจะเบื่อกันไปข้างหนึ่ง แต่ถ้าคุณอยากทำคุณอาจจะต้องระวังและดูผู้ให้บริการนิดนึงนะครับ เพราะเราเองทอถุงมือกับชินะซัพพลายเราทำมานานแล้วเกือบ 20 ปี เราเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวสำหรับการทำธุรกิจห่วงโซ่อุปทานถุงมือผ้าแบบนี้นะครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งเคสตัวอย่างนะครับ พี่ไพโรจน์วิ่งรถมาจากจังหวัดอยุธยานำถุงมือมาส่ง และรับวัตถุดิบกลับไปผลิตต่อ ขับรถมาเองก็ถือว่ามาผ่อนคลายรีแลกซ์ไปในตัวนะครับ ฝากด้วยนะครับ ทอถุงมือกับเชียร์สพายนะครับทำง่ายๆที่บ้าน ไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้นะครับ สวัสดีครับ